สวัสดีครับผมแสงทวีปันสมคิดนะครับตำแหน่งครูแผนกช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพเชียงรายครับ ผมได้ไปฝึกประสบการณ์ณบริษัทธาราลำพูนอีซูอีซูซุเซลนะครับจำกัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ผมก็จะได้มานำเสนอ บางส่วนนะครับที่ผมได้ไปฝึกประสบการณ์มาครับเรื่องของการ จัดปากแหวนลูกสูบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการ ถอดประกอบเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ครับรถยนต์อีซูซุนะครับรหัสเครื่อง หก เอ็น แซด นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาใส่แหวนลูกสูบนะครับเครื่อง หก ยู แซด นะครับ เครื่องรถสิบล้อนะครับก็จะมีแหวนด้วยกัน สี่ชิ้นนะครับ แหวนสีแดงคือตัวตัวที่ตัวที่บนสุดนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สอง สีน้ำเงินนะครับ ตัวที่สาม สีเขียวนะครับ ตัวที่สี่ อ่าใส่ แหวนตัวล่างสุดคือแหวนปากน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สองชิ้นนะครับ ต่อไปวิธีการใส่นะครับให้เราใส่ แหวนตัวล่างสุดก่อนนะครับ เวลาใส่นะครับก็ให้ ให้ แหวนเข้า แหวนด้านนอกเข้า เหลียวรางไว้ครับ ต่อไปใส่ แหวนตัวที่สามครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะมี slope อยู่ อยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปแหวนตัว ต่อไปนะครับตัวข้างบนนี้นะครับ ต่อไป แหวนบนสุดนะครับ อ่าจะสังเกตเห็นว่ามีตัว อาร์ อยู่ข้างบนนะครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยจัดปากแหวนอีกทีนะครับ การปิดไอจัดปากแหวนลูกสูบนะครับเครื่อง หก หก บี แซด บี แซด นะครับมีสปริงด้วยกันสองแบบนะครับแบบแรกนะครับปากแหวนตัวที่หนึ่งอยู่ข้างบนครับอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับอันนี้ตัวนี้คือหน้าเครื่อง ตัวที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สองอยู่ ด้านนี้นะครับ ตัวที่สาม อยู่ด้านนี้นะครับ ตัวที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใกล้ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ก็คือแหวนแหวนแขวนเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับต่อไปแบบที่สองนะครับแหวนตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่สอง อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่สาม อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่สามสีเขียวนะครับ ตัวที่สี่แหวนแขวนน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านด้าน ตรงนี้นะครับ ลูกศรชี้ไปหน้าเครื่องนะครับ เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับเลือกเอาแบบเลยแบบใดแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือการ ประกอบแหวนนะครับการปรับแหวนครับ